แสนเดียวได้ในเมืองหลวงเหมือนดังนกลงรังคนมากมายกลับอ้างวางไม่มีใครเป็นเพื่อนแท้คิดถึงบ้านเจ็บสมสารคิดถึงแม่วันนี้ลูกอ่อนแอ ตรงหัวใจอยู่ในเมืองที่ทันสมัยมีแต่ตึกไม่มีตนไม้มีแต่คนไม่มีหัวใจมองไปเหมือนคนแปลกหน้าบาดเจ็บจากคนเคยรักอกหักจากงานที่ทำ ไม่เข้าตานกน้อยลงรังมาคนใจร้ายไม่เมตตาเขารังแกท้องฟ้าไกลสว่างแล้วยังไม่มีที่ไป หลงทางมาจนห่างไกลหนาวใจไม่จะรักแท้คิดถึงบ้านเจ็บสมสารคิดถึงแม่วันนี้ลูกอ่อนแอตรงหัวใจอยู่ในเมืองที่ทันสมัย มีแต่ตึกไม่มีต้นไม้มีแต่คนไม่มีหัวใจมองไปเหมือนคนแปลกหนะ้าบาดเจ็บจากคนเคยรักอกหักจากงานที่ทำไม่เข้าตานกน้อยลงรังมา คนใจร้ายไม่เมตตาเขารังแก